วันนี้ เซ็งๆไปขับรถเล่นนครนายกดีกว่า นี่ก็ เลยคลองมาแล้วโหติดมากครับ ติดสุดๆเดี๋ยวภารกิจหา ไปถ่ายรูปกับ เขื่อนขุนด่านหน่อยฉายเดี่ยวครับคนนี้ฉายเดี่ยว แล้วก็ ดูที่มันอยากหาไก่เหลืองอยากกินไก่เหลือง ไก่เหลืองที่ว่าไก่ย่างสีเหลืองๆนะครับ ซื้อไปกินที่บ้านหน่อย โอเคเดี๋ยว ไปกับช่องตาหนวดพาร่อนขับรถเล่นนะครับ รถเยอะมาก เซ็งๆนะครับก็เลยออกมาขับรถเล่นหน่อยดีกว่า สิบล้อก็เยอะรถก็เยอะวันนี้ ไม่รู้คิดผิดหรือเปล่า รถอย่างติดอะตรงคลองนะครับ เดี๋ยวไปกันดีกว่า กับตาหนวด พาร่อน ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว เขื่อนขุนด่าน ร้อนมาก ร้อนสุดๆ เจอทำถนนด้วยนะครับ กว่าจะมาถึง แย่ เจอทั้งฝุ่น เจอทั้งรถ นี่รถผม ภารกิจแรกมาถ่ายรูปกับเขื่อนขุนด่านก่อน ในวันที่ว่าเบื่อๆเซ็งๆก็เลยขับรถ มาเที่ยวสักหน่อย เมื่อเริ่มโควิด เขาเริ่มฉีดวัคซีนกันเยอะกันแล้ว ก็เลย คิดว่าน่าจะขับรถมาเที่ยวบ้างแล้ว ไม่ใช่เติมแต่อะไร <sighs> แต่อากาศร้อนนะครับ แต่โชคดีก็แลกกันกับฝนไม่ตก ถ้าฝนตกก็แย่ เมื่อกี้ตอนขับมาก็เจอฝนตรงคลองนิดหน่อย มันปลอยๆลงมา นี่คือเขื่อนขุนด่าน ให้ดูกล้องอีกกล้องหน้ากล้องหนึ่ง ว้าว โอ้ นี่มาแอบถ่ายตรงนี้ เขื่อนขุนด่านปราการชล ว้าว ไอ้นี่ลูกชายผม ลุยโคลนมาด้วยกันเลย เจอ ฝุ่นเสร็จมาเจอเขาฉีดถนนอีก แต่ว่าฮาร์เลย์ไม่ใช่ขนมปังนะครับ เหล็กขับลุยน้ำได้ ชึบ นี่ ไปดูกัน ความสวย ซึ่งหลายๆคนก็คงเคยมากันแล้วนะครับ แต่นี่ผมเป็นครั้งแรกที่ผมขับลูกชายผมคันนี้มา เมื่อก่อนตอนผมขับ ER ผมก็เคยมาแล้ว แต่คันนี้เพิ่งเคยมาครั้งแรก จริงน่าจะค้างมากเลย แอบเมียค้างที่นี่ดีกว่าไหม แล้วบอกติดฝนกลับบ้านไม่ได้ เนี่ยนักท่องเที่ยวเขามากันนะครับ ทยอยมากันถ่ายรูปกัน ต่อไปภารกิจของผมก็คือ อีกอย่างหนึ่ง ภารกิจ เอาไก่เหลืองกลับบ้าน ไปแก้มเบียร์สักหน่อย นะ แก้มเบียร์สักหน่อย เย็นๆ โอ้ย นี่ก็ฝนก็ใกล้จะตกนะดูท้องฟ้านิด นะครับเห็นอุ้ยมาแล้ว ผมว่ารีบไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันจะตกมา เห็นเขาบอกว่าที่นี่จะตกประมาณ 16 นาฬิกา 15 นาฬิกา โอเค เดี๋ยวไปตามหาภารกิจ ล่าไก่เหลือง ไปครับ เหลือง ที่เราตามหากัน สั่งไปตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาไปแก้เบียร์ที่บ้าน มาแล้ว นี่ เดี๋ยวโอเคนะครับเดี๋ยวได้เดี๋ยวนี้เสร็จก็เดี๋ยวขับรถกลับบ้านละ หิวเบียร์แล้ว โอเคนะครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ช่องตาหนวดพาร่อนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย